สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งเด้อมื้อนี้พี่น้อง เป็นวันพุธที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ประวัติของอสมใจที่ผ่านมาค่ะ ที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี่ วันที่สิบห้าค่ะ สิบห้า บนสามตัวออกแปดสองแปด หกแปด อสมใจออกไปค่ะแปดสอง บ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะกับเขาไปสองตัวเนาะค่ะแปดสองของอสมใจค่ะ เป็นจังใดแน่เนาะ มีไผตามมีไผใดบ่เนาะกับอสมใจนี่ มองบ่เนาะตามบ่เนาะ เอาที่ชอบแล้วเนาะค่ะ เอาที่ชอบอสมใจ มาแล้วค่ะมาแล้วแนวทางใหม่วันที่สิบเจ็ดเนาะ มาพิจารณากันใหม่มื้อแลงอสมใจ ลาวพัฒนาค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณอสมใจหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ วิ่งรูดค่ะของอสมใจ สองกับหก สองตัวสี่หาง สองเก้า สองศูนย์หกห้า หกสี่ เบิ้ลก็จะมีสองสอง หกหก สามตัวสามหางค่ะ สองหกห้า สองหกสี่ สองสองศูนย์ ชอบกระจัดค่ะพี่น้องขัดกระพานเนาะ ซ้อมๆเบิง บ่สอบกับพานไปได้เลยเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ถ้าผ่านเขามาเห็นเนาะค่ะ ถ้าผ่านเขามาเห็นคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะถ้าใครยังบ่ติดตามถ้าชอบเนาะค่ะคันบ่ชอบก็บ่จัดบ่ ผ่านไปเลยเนาะค่ะ <laughs> ผ่านไปเลยเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านอสมใจค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับอสมใจ แคปหน้าจอค่ะ อสมใจมือแรงลาวพัฒนาแนวทางของเพิ่นเนาะ ถ้าไปเห็นกะ และเอาที่เฮาชอบ จัดไป ไปต่อค่ะไปต่อ ไทยมักหวยค่ะ ไทยมักหวยก็ยังบ่หลุดเด้อพี่น้องยังเข้าอยู่เด้อค่ะไทยมักหวย มาอยู่เนาะ ไทยมักหวย วันที่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะเข้าไปอยู่หก หกล่างเนาะหกแปดค่ะล่างบนแปดสองแปดค่ะสามตัวบนวันที่สิบห้าที่ผ่านมา ประวัติของไทยมักหวยเนาะค่ะ เข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะ เอามาตามไม่ไปต่อของเพิ่นค่ะ ไปต่อไทยมักหวย ไทยมักหวยลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มากเก้ากับหนึ่งค่ะ เก้ากับหนึ่ง สองตัวสี่หาง เก้าสามเก้าสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางค่ะ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเก้าเก้าหนึ่ง วิ่งรูดเด่นเก้ารองหนึ่งเนาะค่ะ เด่นเก้าตัวเดียวรองหนึ่งสองตัวเพิ่นเน้นค่ะ เก้าสาม หนึ่งเจ็ดเน้นสองหางสามตัวเน้นหางเดียว เก้าหนึ่งเจ็ด แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ ไทยมักหวยค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณามือแรง มือแรงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ลาวพัฒนาออกชอบกระจัดขัดกระพานกราบขอบคุญขอบคุณไทยมักหวยค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอแล้วไปต่อ เป็นของใคร ต่อไปค่ะ บอกแต่แคปหน้าจออันอย่าไปไว้หลายเด้อเจตาแคปบ่ทันสิว่าเด้ <laughs> ติชมมาได้เด้อค่ะติชมมาได้ ติชมได้ติเพื่อก่อเนาะค่ะ บอกแต่แคปหน้าจอแล้วเอาอัน จับหนีว่าติจับกระกระดาษหนีว่าติ บ่ทันแล้วเขียนก็บ่ทันแคปก็บ่ทันเด้บัดนี้ <laughs> ขออภัยเด้อค่ะคันบ่ทันอีหลีก็ได้ ติชมมาได้ติเพื่อก่อค่ะ เลขลับวงในค่ะ วันที่สิบห้าที่ผ่านมา ลับวงในก็เข้าไปตัวเดียวเนาะพี่น้องก็ยังดี สองตัวมาหนึ่งตัวอยู่เนาะ เข้าหกค่ะหกล่างหกแปด สามตัวแปดสองแปดเนาะค่ะวันที่สิบห้า แนวทางใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะเลขลับวงใน ใครจะตามต่อก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะ พิจารณาเอาถ้าชอบเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งรูดของเพิ่นให้มาค่ะ เก้ากับศูนย์ เก้าศูนย์ ท่อกันเด้อค่ะนี่ เพิ่นมาวงกลมมาค่ะงวดนี้ ทุกเทื่อเพิ่นจะวงกลมสองโตเนาะ อาจจะท่อกัน สองตัวค่ะ เก้าศูนย์แปดห้า หางเดียวค่ะสามตัว แปดเก้าศูนย์ มื้อนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องวันที่สิบเจ็ดสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาออกไปลุ้นกันต่อเนาะมื้อนี้เนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับวงในค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะไปต่อ เลขลับวงในเนาะ อน้อยนำโชคค่ะ อน้อยนำโชค วันที่สิบห้าที่ผ่านมาเนาะค่ะแปดสองแปด หกแปด สิบห้าที่ผ่านมาอน้อยนำโชคหลุดไป บ่เดินบ่เข่าเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะเจตาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะอน้อยนำโชค ให้กำลังใจคือเก่าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณอน้อยนำโชคค่ะเที่ยวแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะอน้อยนำโชคค่ะลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มาสองกับศูนย์ค่ะสองตัวสี่หาง สองศูนย์สองหกศูนย์เก้าศูนย์แปดเบิ้ลสองสองศูนย์ศูนย์ สองสามตัวสามหางสองศูนย์เก้า ศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์แปดค่ะ วันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดเป็นวันพุธเนาะค่ะลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งไปลุ้นกันต่อเนาะ ไปลุ้นกันต่อกับอน้อยนำโชคเนาะค่ะ ลุ้นกันต่อมื้อนี้กับลาวพัฒนา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ ครับขอบคุณขอบคุณทั้งสี่เซียนเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา อ.น้อยนำโชค เลขลับวงใน ไทยมักหวย อ.สมใจค่ะ สี่เซียนค่ะ คลิปนี้ชอบของไผก็จัดไปเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แล้วก็ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของเจตาพารวยเนาะ ลงคลิปใดจะได้เห็นคลิปนั่นค่ะ ลงคลิปใดจะได้เห็นทันใจเนาะ ครับขอบคุณขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ มื้อนี้ตอนแลงเนาะ สองทุ่มครึ่ง ขอให้มีความสุข แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคค่ะ กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ